สวัสดีครับ Beautiful Soul Seeker ผู้สอแสวงหาตัวตนที่แท้จริงทุกๆคนนะครับ ก็มาเจอกันนะครับสำหรับคลิป mini Pick a Card นะครับ มาดูกันว่า วิธีที่คุณจะเชื่อมต่อกับตัวตนภายในหรือคุรุภายในหรือจูนกับจิตวิญญาณของคุณนั้นเป็นวิธีแบบไหนนะครับ เราลองมาดูกันนะครับ สนุกสนุกนะครับ อันนี้เป็น mini Pick a Card สั้นๆนะครับ ก็มีอยู่สี่กองวันนี้กองที่หนึ่ง สอง สาม สี่ กองที่หนึ่งเป็นหิน rose quartz นะครับ กองที่สองเป็นหิน Green Aventurine กองที่สามเป็นหิน Tiger Eye นะครับ กองที่สี่เป็นหิน Amethyst นะครับ อันนี้เป็นหินดิบนะครับ ไม่ได้ขัดเงา ก็มีอยู่สี่กองนะครับ คุณ pause ไว้ก็ได้นะครับ กองไหนดึงดูดคุณมากที่สุดนะครับ หรืออยากจะทำสมาธิก็หยุดได้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ คนที่เลือกของไพ่กองที่หนึ่งนะครับ มาดูการวิธีที่คุณจะเชื่อมต่อกับตัวตนภายในนะครับ หรือคุรุภายในของคุณนะครับ เป็นอย่างไรบ้าง คนที่เลือกหิน rose quartz นะครับ มาดูกัน มีหมายเลขสิบแปดนะครับ Guide your light let your soul shine แล้วก็มี สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด สิบแปด เลยเนาะ Inner Oracle นะครับ You are the channel deja vu self fulfilling prophecy นะครับ ก็สำหรับคนที่เลือกของไพ่กองที่หนึ่งเลย วิธีที่เชื่อมต่อกับตัวตนภายในของคุณได้นะครับ ผ่านการนั่งสมาธินะครับ ผ่านการพัฒนาตัวเองนะครับ ในเรื่องของสมาธิก็ได้นะครับ หรืออีกเรื่องอีกความรู้สึกหนึ่งของผมก็คือ ในเรื่องของ intuition ของคุณนะครับ การตาม intuition ของคุณนะครับ การตามเอ่อเขาเรียกว่าเสียงตัวตนภายในของคุณได้นั่นเอง สำหรับคนที่เลือกของไพ่ของที่หนึ่งนะครับ ผมรู้สึกว่าวิธีที่คุณจะเชื่อมต่อกับตัวตนภายในของคุณได้เลยนะครับ คือการอยู่นะครับ คือการ connect กับธรรมชาตินะครับ connect กับ earth element นะครับ connect กับเอ่อ Mother Earth อะไรแบบนั้น พระแม่ธรณีนะครับ กับธรรมชาติ กับแสงแดด กับสายลม กับพระอาทิตย์นะครับ รับพลังงานตรงนั้นนะครับ แล้วก็ใส่เขาเรียกว่าใส่ คุณค่านะครับ อะไรบางอย่างที่คุณมีนะครับ ลงไปในนั้นด้วยนะครับ ถ้าคุณดูนะครับ เป็นพลังงานของจักรวาลนะครับ ไหลผ่านลงมาจากคุณนะครับ ก็วิธีนี้จะทำให้คุณเชื่อมต่อกับตัวตนภายในของคุณได้นะครับ ก็คือเวลาที่คุณนั่งสมาธิคุณอาจจะแบบ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณร่างกายของตัวเองนะครับ แล้วก็ Let your soul shine ผมรู้สึกว่าเป็นลักษณะของพลังงานของความรักนะครับ เอ่อ เวลาที่คุณสูดหายใจเข้าอะครับ ให้คุณรู้สึกแบบรัก รักธรรมชาติ รักตัวเอง หายใจออกก็เอาพลังงานไม่ดีออกไปนะครับ เมื่อคุณเชื่อมต่อกับตัวเองภายในได้แล้วเนี่ย Inner Oracle นะครับ ก็อาจจะเป็นลักษณะของ Intuition สัญชาตญาณ Psychic Ability ของคุณนะครับ จะ จะค่อยๆชัดเจนขึ้น จะค่อยๆแบบ แข็งแกร่งขึ้นนะครับ ทำให้คุณสามารถที่จะเห็นหรือกำหนดนะครับ เส้นทางหรือเป้าหมายชีวิตของตัวคุณนะครับ ในอนาคตได้นั่นเอง ซึ่ง วิธีของคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งเนี่ย ผมรู้สึกว่าต้อง ต้อง ต้องเชื่อด้วย ต้องลองด้วย ต้องปฏิบัติด้วยนะครับ ต้อง ต้องทำด้วย บางครั้งสัญชาตญาณของเราก็ ก็ ก็บอกอะไรที่ที่มันไม่ถูกต้องเสมอไปนะครับ ดังนั้นก็ต้องใช้เขาเรียกว่าใช้การตัดสินใจใช้ความรู้สึกใช้ความเชื่อใช้เซนส์อะไรต่างๆ ตรงนี้ของคุณเข้าไปร่วมด้วยนะครับ ดังนั้นวิธีของคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือการทำสมาธินะครับ แล้วคุณจะเกิดสติปัญญาหรือตื่นรู้นะครับทำให้ Psychic Ability หรือพลังจิตของคุณนั้น แข็งแกร่งมากขึ้นสอดคล้องกันมากเลยนะครับ สิบเจ็ด สิบแปด ก็เป็นวิธีของคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งหรือหิน Rose Quartz นี้นะครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองหรือหิน Green Aventurine มาดูกันนะครับ วิธีที่คุณจะเชื่อมต่อกับตัวตนภายใน หรือคุรุภายในหรือจิตวิญญาณของคุณนะครับ เป็นอย่างไรดูเพื่อความบันเทิงนะครับ หมายเลข สิบเจ็ด Galactic Healer Move Forward with an open mind นะครับ Galactic Healer เนี่ยผมรู้สึกว่าวิธีที่จะเชื่อมต่อกับตัวตนภายในของคุณได้นะครับ คือ high vibration นั่นเอง คือการสั่นสะเทือนพลังงานของสิ่งดีๆ ความคิดดีๆ หรือมาจากออร่าของคุณมาจากสนามพลังงานของคุณได้เลยนะครับ Galactic Healer นะครับ คืออาจจะเป็นลักษณะของพลังงานบวกทุกรูปแบบที่คุณสามารถสั่นสะเทือนออกมาได้เลยนะครับ หรือคุณ create หรือคุณสร้างสรรค์ออกมาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นความไม่ว่าจะเป็นการกระทำความรู้สึกความคิดนะครับ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของจิตใต้สำนึกของคุณ move forward with open mind เนี่ยผมรู้สึกว่า คุณจะเชื่อมต่อนะครับกับตัวตนภายในได้เนี่ยก็คือมาจากจิตใต้สำนึกของคุณด้วยนะครับสั่นสะเทือนพลังงานดีๆออกไปนะครับแล้วก็มีหมายเลข สิบสอง นะครับ Divine Creation Acceptance Personal Commitment Euro Real นะครับก็เป็นเทพีไอซิสนะครับก็เป็นพระแม่เอ่อเป็นเทพที่เกี่ยวกับเวทมนต์ magic นะครับเอ่อ Creator นะครับ Creation ต่างๆ ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ ไอเดียต่างๆ ตรงนี้นะครับ ผมรู้สึกว่า สอดคล้องกันมากเลยนะครับ ถ้าคุณจะเชื่อมต่อกับตัวตนภายในได้เนี่ย คุณต้องมีความคิดที่ที่สร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์คืออะไร ก็คือมุมมองบวกเลย การมองโลกในแง่ดี คือการเข้าใจคนอื่น คือการที่รู้ว่าคุณจะสร้างชีวิตของตัวเองนะครับ ด้วยการสั่นสะเทือนพลังงานแบบไหนนั่นเอง ตรงนี้จะทำให้คุณจูนติดนะครับกับตัวตนภายในของคุณได้ กับครุทางปัญญาของคุณได้นะครับ หรืออีก energy หนึ่งที่ผมรู้สึกเลยนะครับ คือการ คือการเอ่อ รับพลังงานนะครับ หรือเวลาที่คุณพูด หรือเวลาที่คุณอธิษฐาน หรือเวลาที่คุณตั้งจิต เวลาที่คุณทำสมาธิอะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับ ก็ขอให้จักรวาลนะครับ มอบองค์ความรู้หรือวิธีที่จะเชื่อมโยงเชื่อมต่อกับตัวตนภายในของคุณนั่นเองนะครับ Move forward and open mind เนี่ยอีกอีกพลังงานหนึ่งที่ผมรู้สึกคือคนที่เลือกของไพ่กองที่สองหรือหิน Green Aventurine เนี่ยคือคุณต้องเชื่อนะครับ เชื่อในตัวเองเลย เชื่อมั่นใจในตัวเองศรัทธาในตัวเองนะครับ ในพลังงานดีๆที่คุณได้ส่งออกมาที่คุณได้สั่นสะเทือนออกมานั่นเองนะครับ ดีมากๆนะครับ คนที่เลือกของไพ่กองที่สองหรือหิน Green Aventurine นะครับประมาณนี้เลย สวัสดีครับ คนที่เลือกของไพ่กองที่สามนะครับหรือหิน Tiger Eye นะครับมาดูกันวิธีที่คุณจะเชื่อมต่อกับตัวตนภายในครุปัญญาภายในของคุณหรือจิตวิญญาณของคุณเป็นอย่างไรนะครับมีหมายเลข ยี่สิบหก Love and Light นะครับ Act with Care แล้วก็มีหมายเลขสาม Archangel Michael Heart of Warrior Divine Protection and Synchronicity นะครับโอ้ ก็ชัดเจนมากๆนะครับคุณจะเชื่อมต่อกับตัวตนภายในของคุณได้อย่างไร message มันเป็น Love and Light เลยนะครับก็คือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับการกระทำของคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับความรักความรักโดยไม่มีเงื่อนไขความรักโดยไม่มีข้อแม้ความรักโดยไม่ครอบครองความเอ่อความใส่ใจความอบอ้อมอารีการเอ่อมีเขาเรียกว่า kindness นะครับคือความอ่อนโยนคือความ เอ่อคือความรักนั่นเอง <laughs> เออคือความรักคือแสงสว่างที่มาจากภายในของคุณถ้าคุณดูนะครับเป็นออร่าสีม่วงๆเป็นออร่าของพลังงานของจักราที่เจ็ดด้วยนะครับเอ่อคราวจักรานั่นเอง ตรงนี้นะครับเมื่อคุณสั่นสะเทือนพลังงานของความรักของความเชื่อมั่นในตัวเองคุณเองด้วยก็ได้นะครับหรือหรือหรือความเขาเรียกว่าความมั่นใจในตัวคุณเองนะครับในการทำอะไรก็ตามนะครับในการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย Archangel Michael เนี่ยขึ้นมาคือคือ Angel เกี่ยวกับความกล้าหาญความแข็งแกร่งเป็นนักรบเป็น warrior นะครับที่แบบที่มั่นใจในตัวเองมากๆที่มั่นใจในศักยภาพของตัวเองมากๆนะครับคือตัดสินใจอะไรนะครับหรือจะทำอะไรเนี่ยก็คือรู้ว่าตัวเองจะจะประสบความสำเร็จหรือหรือได้ในสิ่งที่ต้องการหรือหรือจะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ในลักษณะแบบนั้นถามว่าวิธีที่คุณจะเชื่อมต่อกับตัวตนภายในของคุณหรือคุณทางปัญญาของคุณเลยนะครับคือศรัทธาในตัวเองรักในตัวเองนะครับแล้วส่งพลังงานของความรักของแสงสว่างที่คุณมีเนี่ยให้กับคนอื่นต่อไปช่วยเหลือคนอื่นต่อไปนะครับผ่านทางไหนก็ได้งานที่คุณทำอยู่ก็ได้นะครับมูลนิธิต่างๆนะครับหรือทำ ทำ หรือแม้กระทั่งการที่แลกเปลี่ยนเงินของคุณออกไปนะครับในการซื้อของซื้อโน่นซื้อนี่เนี่ยให้คุณใส่ความรักลงไปด้วยกับเงินที่คุณจ่ายออกไปนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของเวลาที่คุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับคุณไม่ต้องหวังว่าจะได้รับอะไรตอบแทนมานะครับอันนั้นคือสิ่งที่จะทำให้คุณได้เชื่อมต่อกับพลังงานของจิตวิญญาณของคุณหรือคุณรู้ทางปัญญาหรือตัวตนภายในของคุณได้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้ทำเนี่ยนะครับยิ่งคุณแคร์ตัวเองหรือแคร์คนอื่นด้วยนะมันมันจะทำให้คุณกลับ มาเชื่อมโยงเชื่อมต่อกับตัวตนภายในของคุณได้นั่นเองนะครับแล้วก็มี divine protection นะครับก็การสื่อสารนะครับการพูดคุยการ communicate นะครับหรือการออขอแรงสิ่งที่คุณปรารถนานะครับในเรื่องของการ connect กับจักรวาลคุณอาจจะบอกไปเลยก็ได้นะครับว่าขอให้ third eye หรือให้พลังงานจากจักรวาลของคุณเนี่ยเปิด third eye ของคุณนะครับให้คุณได้เชื่อมต่อกับตัวตนภายในวิธีที่ที่จะเชื่อมต่อสำหรับคุณนะครับคืออะไรนะครับแล้วคุณก็อาจจะได้นะครับจากพลังงานหรือได้เป็นข้อมูลหรือเป็นวิถีนะครับหรืออาจจะเป็นแบบคุณไปเจอวิธีอะไรต่างๆก็ได้นะครับตรงนั้นมา สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามประมาณนี้เลยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สี่หรือหินอเมทิสนะครับมาดูกันว่าวิธีที่คุณจะเชื่อมต่อกับตัวตนภายในครุภายในหรือจิตวิญญาณของคุณนะครับเป็นอย่างไรก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับคนที่เลือกของไพ่กองที่สี่คุณได้ Between the World New Direction นะครับแล้วก็มีหมายเลข สี่นะครับโอ้สี่กับห้านะครับ Ascension Flame นะครับ เป็นเอ่อ Liberation a sense of greater purpose high expectation นะครับเอ่อผมรู้สึกว่าสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สี่เนี่ยถ้าคุณจะเชื่อมต่อกับตัวตนภายในหรือรับพลังงานจากตัวตนภายในหรือหรือสามารถ ฟังเสียงสัญชาตญาณของคุณได้นะครับผมรู้สึกว่าเป็นลักษณะของการเดินทางนะครับมันมีลักษณะของการเดินทางนะครับมีลักษณะของการทำสมาธิก็ได้หรือลักษณะของ ประสบการณ์ในชีวิตต่างๆที่คุณเจอครับหรือการการออกไปลองการใช้ชีวิตการการการลองตัดสินใจทำอะไรบางอย่างด้วยตัวคุณเองเนี่ยนะครับหรือการขยายกรอบในเรื่องของจิตใต้สำนึกนะครับพลังงานของความคิดความเชื่อทัศนคติ mindset หรืออะไรต่างๆตรงนี้ของคุณจะทำให้คุณนะครับได้ได้เดินทางเข้าถึงตัวตนภายในของคุณผมรู้สึกว่าสำหรับคนที่เลือกของไพ่กองที่สี่เนี่ยมันมันเป็นลักษณะของเอ่อเดินทางเกิดขึ้นเป็นลักษณะของแบบมันไม่เชิงแบบสมาธิหรืออะไรแบบนั้นนะครับแต่เหมือนแบบเอามารวมๆนะครับในแล้วแต่วิถีทางที่คุณได้ค้นพบที่คุณได้เจอที่คุณได้เรียนนะครับหรืออาจจะเป็นประสบการณ์ชีวิตต่างๆที่คุณได้เจอมาตรงนี้จะทำให้คุณได้ตื่นจะทำให้คุณได้ได้รู้วิธีว่า คุณจะต้องเชื่อมโยงยังไงกับตัวตนภายในนะครับหรือหรือหรือ หรือ connect ยังไงนะครับกับตัวคุณนั่นเองนะครับอืมมันเหมือนแบบ sense of greater purpose อะครับคือคือ greater purpose เนี่ยหรือ life purpose นะครับคือบางคนก็คือต้องลองนะครับคือต้องลองหลายๆวิธีสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สี่ผมรู้สึกว่ามันต้องลองหลายๆวิธีนะครับบางคนก็อาจจะไม่ใช่สมาธิเสมอไปบางคนก็อาจจะเป็นแบบไปเรียนโยคะไป connect กับธรรมชาติมันเป็นวิธีที่คุณต้องหาครับต้องหาต้องลองอะไรแบบนั้นมากกว่านะสำหรับไพ่คนที่สี่ให้ความรู้สึกประมาณแบบนั้นเลยนะครับอืมก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สี่นะครับ